อย่าลืมว่าการหัวเราะไม่ได้แปลว่าสนุกอย่างเดียว คราวนี้เรื่องของการฝึกอ่ะ ถ้าบางครั้งเราฝึกในรูปแบบที่มากเกินไปนะถึงน้องจะอายุ 12 แล้ว แต่ถ้าเราฝึกตามขั้นเทียบใกล้อายุมากเกินไปแบบเนี้ยเขาก็อาจจะมีความเครียดด้วย เราก็ไม่รู้ เราต้องสังเกตดูดีๆว่า เอออะไรที่เราฝึกและเล่นกิจกรรมบำบัดว่ายน้ำเตะบอลไปวิ่งเล่นสวนสาธารณะ ปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ย เราต้องดูว่าเอออะไรลูกดูสนุกแล้วเป็นธรรมชาติอยากเล่นโต้ตอบกับเราบ่อยๆ เราก็ดูนะคะ แต่ว่าถ้าเราเน้นในเชิงวิชาการมากๆนะคะแล้วเขาจะรู้สึกแย่นะคะ คราวนี้สิ่งนี้นะมักจะแสดงออก1คือสนุกจริง กับ2คือเครียดนะ หรือเกิดความตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ไม่รู้จะทำยังไงอะทั้งจะหัวเราะทั้งจะร้องไห้จะทำยังไงดี แล้วก็ต้องสังเกตดูว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้าง นั่นแหละครูแหม่มถึงให้พยายามให้เวลาพอเราให้เวลากับเหตุการณ์เนี้ยที่ลูกหัวเราะเนี่ยเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกเขาเป็นอย่างไร ถ้าในเด็กที่พูดได้น้อย เราก็คุยกันด้วยภาษากายเยอะๆ สนุกเหรอ ตลกเหรอ หัวเราะ อะไร อะไรเหรอ นก ของเล่นหมุนเหรอ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือพอพูดกันคุยกันได้มากขึ้น น้องจะอธิบายความรู้สึกของตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้น ใช้คำศัพท์ได้ดีขึ้น ใช้คำศัพท์ได้ถูกต้องนะคะ อย่าลืมว่าการหัวเราะไม่ได้แปลว่าสนุกอย่างเดียว การหัวเราะคือ 1 สนุกจริง 2 เครียด 3 กังวลนะคะ เราต้องมาดูว่าการหัวเราะที่ลูกแสดงออกคืออะไรนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ รายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา